ด่วนล่าสุดกัมพูชาตัดสินใจขับไล่ตัวแทนของ Facebook ออกจากกัมพูชา จากกรณีที่นายกรัฐมนตรีฮุนเซนแห่งกัมพูชาถูก Facebook แบนเป็นเวลา 6 เดือน เนื่องจากมีการโพสต์ถึงความรุนแรง ซึ่งเป็นการละเมิดกฎของชุมชนเมตา ก็ได้เริ่มมีปฏิกิริยาโต้กลับจากทางกัมพูชา โดยเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมา ทาง kampuchea Thmey Media ได้มีการออกมาเผยแพร่เอกสารของกระทรวงไปรษณีย์และคมนาคมกัมพูชา ซึ่งได้มีการออกหนังสืออย่างเป็นทางการถึงการตัดสินใจขับไล่ตัวแทนของ Facebook ออกจากกัมพูชา และมีคำสั่งให้หยุดกิจกรรมทั้งหมด ซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ เกิดขึ้นจากกรณีที่ทาง Facebook ได้มีการแบนบัญชีของนายกรัฐมนตรีฮุนเซน ซึ่งมีผู้ติดตามกว่า 14 ล้านคนเป็นเวลา 6 เดือน ซึ่งหลังจากนั้นทางนายฮุนเซนได้มีการออกมาตอบโต้ โดยได้มีการประกาศไว้เมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมาว่า เขาเคารพหลักการของ Facebook แต่เขาขู่ว่าจะมีการปิดเครือข่ายสังคมยอดนิยมแห่งนี้ในกัมพูชา โดยนายฮุนเซนได้มีการอ้างว่าเมตาจงใจจับผิดเฉพาะข้อความทางการเมืองของเขา แต่กลับไม่สนใจคำพูดของฝ่ายตรงข้ามที่ใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมเช่นเดียวกัน โดยนายฮุนเซนได้มีการเรียกร้องชาวกัมพูชา ให้เปลี่ยนไปใช้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆ เช่น TikTok หรือว่า Telegram ซึ่งจากประเด็นการบล็อกบัญชี Facebook ของนายฮุนเซน และรวมถึงการตอบโต้ของทางการกัมพูชาดังกล่าวนะครับ ก็ได้เริ่มมีปฏิกิริยาจากชาวกัมพูชาที่เริ่มมีการรณรงค์ตอบโต้ทาง Facebook กันบ้างแล้ว โดยผู้ใช้ Facebook ชาวกัมพูชารายหนึ่งที่ใช้ชื่อว่ามอสซาดเอลี่ได้มีการแสดงความคิดเห็นว่า เพื่ออนาคตของคนรุ่นหลัง สิ่งที่ถูกต้องก็คือการปิดทุกอย่าง ให้เด็กๆของเรามีความสนุกแบบไร้มลพิษ สิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่ความเป็นพิษทางสังคม และนอกจากนี้นะครับ ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งที่มีชื่อว่าเพียเดพูได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพการแบน Facebook พร้อมกับระบุข้อความด้วยว่า ขอสนับสนุนการปิด Facebook เพื่ออนาคตของคนรุ่นใหม่ มาต่อกันที่ชาวกัมพูชารายต่อไปครับ มากันที่ Facebook ของดร.เสมรัตนา ซึ่งเพื่อนๆยังจำกันได้ดีนะครับว่าชาวกัมพูชารายนี้เป็นตัวแม่แห่งการเคลมวัฒนธรรมรายหนึ่งเลยทีเดียว โดยเขาได้มีการออกมาโพสต์ข้อความที่ว่า ถ้า Facebook ถูกปิด กรุณาไปที่ Instagram ของผม พร้อมกับมีการแปะลิงก์ Telegram ของเขาไปด้วย ซึ่งจริงๆแล้วถ้า Facebook ถูกปิด Instagram ก็น่าจะถูกปิดไปด้วยนะครับ ชาวกัมพูชารายต่อมาครับ ท่านนี้มีชื่อว่าเล้งนวัตรา โดยเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า มันดูเหมือนว่าจะมากเกินไปสำหรับ Facebook แต่ผมจะตัดสินใจยังไม่ลบ Facebook ในตอนนี้ ผมจะทิ้งมันไว้ก่อน ถ้าถึงเวลาผมก็จะลบของผมเอง มันคงไม่สายเกินไป ต่อมาครับทางด้านเพจ World Knowledge ก็ได้มีการออกมาโพสต์เช่นกันว่า สมเด็จฮุนเซนจะมีการปิด Facebook ในกัมพูชา ขอให้ทุกคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันหน่อย แต่ว่าผมสนับสนุนอย่างเต็มที่ พร้อมกับข้อความที่ว่า Good luck Facebook ซึ่งก็ได้มีชาวกัมพูชาเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้นะครับ โดยชาวกัมพูชารายแรกเขาแสดงความคิดเห็นว่า ขนาดโดนัลด์ทรัมป์ถูกลบ Facebook แต่ทรัมป์ยังไม่มีสิทธิ์ลบ Facebook เลย นี่หรือคือสิ่งที่เรียกว่านโยบายของรัฐ ความคิดเห็นต่อไป ฉันจะสนับสนุนเรื่องนี้ถ้ามีการปิด TikTok ความคิดเห็นต่อไปครับ นี่พวกเราอยากจะย้อนไปในยุค 90 หรืออย่างไร หรืออยากเป็นเหมือนคอมมิวนิสต์หรือว่าเป็นเผด็จการอย่างเกาหลีเหนือ ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้แสดงความคิดเห็นสั้นๆไว้ว่า นี่มันเป็นการเดินย้อนหลัง ความคิดเห็นต่อไป ฉันไม่สนับสนุนให้ปิด เพราะว่าตอนนี้ Facebook สร้างการติดต่อ ความคิดเห็นต่อไป ยิ่งใกล้เลือกตั้งมากเท่าไหร่ สมเด็จยิ่งร้ายกาจมากขึ้นเท่านั้น ความคิดเห็นต่อไปครับ ถ้าปิดเฟซมันจะกระทบกับธุรกิจออนไลน์แบบจริงจัง ความคิดเห็นต่อไป คุณรู้หรือไม่ว่าสถานทูตเกาหลีก็ทำงานบน Facebook ในกัมพูชา การปิด Facebook มันเป็นเรื่องละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือไม่ และมันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายหรือไม่ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ นี่มันเป็นเรื่องของอนาคตของเยาวชน กรุณาปิด Facebook ไปก่อน แล้วค่อยเปิดทีหลังก็ได้ ผมสนับสนุนเรื่องนี้อย่างเต็มใจ ความคิดเห็นต่อไป ผมสนับสนุนให้บล็อก TikTok ความคิดเห็นต่อไปครับ รีบปิดไวๆเลย มันเป็นสิ่งที่ดี ความคิดเห็นต่อไป เราคงจะเป็นเหมือนกับเกาหลีเหนือในเร็วๆนี้ ความคิดเห็นต่อไปครับ ขอต้อนรับสู่เกาหลีเหนือ ครับผมและนั่นก็เป็นปฏิกิริยาและความคิดเห็นบางส่วนจากชาวกัมพูชา ต่อการที่ทางนายกรัฐมนตรีฮุนเซนได้มีการออกมาบอกว่าจะมีการปิด Facebook ในกัมพูชานะครับ คงจะต้องติดตามกันต่อไปว่า สถานการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไร และรวมถึงการเคลมวัฒนธรรมต่างๆของไทยของชาวกัมพูชา ผ่านสื่อหลักอย่าง Facebook จะเป็นอย่างไรต่อไป มีอะไรคืบหน้าเราจะมาอัปเดตสถานการณ์กันต่อไปนะครับ